ย่างเลาะพี่น้องย่างเลาะหมู่บ้าน โอ้ย บ้านหลังนี้เขาเจ้ามีอัน ต้นหมากอันนี้สุกเต็มต้นอยู่เขาเจ้าบ่ได้มาเก็บกินเบิ่งแหน่ หมากอัน อิหยังละเบอร์รี่เบอร์รี่เพิ่น สุกเต็มต้นอยู่เขาเจ้าบ่ได้มาเก็บกิน เป็นโรงงานหรือเป็นหยังบ่มีโต๊ะมีหยังนั่งพร้อม เป็นโรงงานล่ะพี่น้องโรงงานหย่อมๆหม้องเก็บของเขาเจ้า มาเด้อมาย่างเที่ยวนำกัน ร้านตัดผมนี่อยู่ไกลแต่ว่าบ่เคยมาจักเทื่อ ซอยทรงผมงามเดะล่ะ แต่ว่าแพงพี่น้องตัดผมก็ได้ มาเด้อมาเด้อผู้ใด เข้ามา ย่างเที่ยวย่างเฮ็ดคลิป เจ้าก่อสร้างเฮ็ดบ้านใหม่ติ ซ่อมแซมบ้านใหม่ โอ้ย ดอกกันคุณนายตื่นสายแหมงามคัก พู้นน่ะ ดอกคุณนายตื่นสาย ย่างเลาะบ้านพี่น้องหม้องหมู่บ้านสาวกาฬสินธุ์อยู่โอ้ดอกอันนี้แฮ่งงามคักดอกอิหยังบุนี่ เนี่ย ดอกไม้ ย่างเลาะย่างเลาะหาถ่ายคลิป <laughs> เสียงเขาเจ้าเฮ็ดอั่น ซ่อมแซมบ้านดอกชบา งามคัก ดอกชบา พี่น้องสาวกาฬสินธุ์มาพ้อหมากนี่ อยู่เรือนเขาเจ้าแต่ว่าสิแอบถ่ายมันเป็นหมากอิหยัง มีแต่หน่วยใหญ่คือบักสีดาบ้านเรานี่เบิ่งแหน่พู้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆต้นๆคือบักสีดา <laughs> บ่เคยกินเห็นเขาเจ้าไปขายอยู่แต่ว่าบ่เคยซื้อกิน เบิ่งแหน่ดกเต็มต้นอยู่พู้นน่ะ แอบถ่าย ซี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็อยู่ก็ได้ ก็เขียวยามหน้าร้อนฤดูก็เขียวดี ต้นมงต้นไม้หน้าบ้าน เป็นตาอยู่ สำหรับคนเฒ่าคนแก่อยู่บ้านก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ นำสวนนำดอกไม้ พวกไปเฮ็ดงานก็ไปซี้ล่ะพี่น้อง คือจั่งฝนสิตกนี่ ข้อยก็มาหาย่างเลาะถ่ายคลิปเสยเด้ ข้อยก็ได้ น้องผู้ใดเข้ามาละคอมเมนต์แหน่เด้อ คอมเมนต์ให้ช่องสาวกาฬสินธุ์แหน่ กดไลค์กดแชร์นำแหน่จ้ะ พวกก่อสร้าง เขาเจ้าจ้างต่อเติม สงสัยบ้านคนสิมาอยู่ เจ้าต่อเติม เฮ็ดแบ่งเช่าแบ่งหยังก็ว่าไป สาวกาฬสินธุ์สิย่างลัดท่ง พาหมู่เจ้าไปเรื่อยๆ ชมวิวไปนำ ชมบรรยากาศไปนำ สิไปห้างมิโกอีกฝั่งหนึ่ง ก็เลยย่างถ่ายคลิปนำ ดีกว่าย่างซื่อๆ <laughs> ย่างไปก็ได้ไลฟ์สด พี่น้องก็มาเบิ่งนำ มาเบิ่งแหน่พี่น้อง มันเป็นคือฝนสิตกนี่ เป็นครึ้มๆ บ่แน่ใจ บ่แน่ใจว่าสิกลับมาทันบ่ หากลับมาเฮ็ดงานสิทันบ่หมู่เจ้าว่า เอาแม่ใหญ่อันนี้ก็ย่างมาสอดหมากกอกนี่ สาวกาฬสินธุ์บ่ย่างนำก้นเพิ่น มันสิว่าเฮาถ่ายคลิปเพิ่นน่ะนะ สาวกาฬสินธุ์ก็เลยย่างอ้อมมาอีกทางหนึ่ง ลาวบัดย่างลัดหมากกอกออกมานี่ <laughs> แต่กี้ร้านหัวมุมนี่พี่น้อง เหลืองๆนี่หมู่เจ้าเห็นบ่ แต่กี้เป็นร้านแขกเขามาขาย มีอาหารไทย มีนั่นมีนี่ เขามาเปิดได้อยู่พักหนึ่ง แสดงว่ามันคือสิขายบ่ดีล่ะ เขาก็เลยเซา เขาเลยเซาขาย ขายอาหาร แต่กี้หม่องนี้ก็หัวกะสร้างใหม่ตึกนี่ เห็นข้อยสิลัดไปนำเพิ่นนี่ มันก็สิ พี่น้องก็ย้านข้อยไป อ่ะ ไปก็ไป มันไกลกว่ากัน ไปพุ้นมันอ้อม มันไกล ไปทางเดียวกันคือเก่า ก็บ่เป็นหยัง เบิ่งดอกไม้พี่น้อง งามบ่ เจ้าปลูกประดับ เป็นคือป่านี่ แต่ว่ามันมีดอกไม้ขึ้นมา มันก็งาม พุ้นน่ะ ดอกสีเหลืองคือดอกทานตะวัน ดอกไม้สีเหลือง นี่ดอกมาการิต สีม่วงๆ ขาวๆ งามแฮงดอกสีม่วงนี่ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ นี่ตึกสีส้มๆ นี่ อีกหลังหนึ่งสีขาวๆ ติดกันเนี่ย ตอนสาวกาฬสินธุ์มาใหม่ๆ เนี่ย มีคนไทยเพิ่นได้ผัวอยู่บ้านหลังนี้ล่ะ บ้านเพิ่นเอง ผัวเพิ่นซื้อ พ่อผัวแม่ผัวเพิ่นซื้อ สาวกาฬสินธุ์เคยมาหาเพิ่น แล้วเพิ่นก็พามาเล่นหลังบ้าน มีสวนมีหยังพร้อม ปลูกผักปลูกหยัง แต่ว่าเพิ่นได้เลิกกับสามีคนนี้ไปหลายปีละ ตอนสาวกาฬสินธุ์มาใหม่ๆ เพิ่นมาอยู่ได้ 4-5 ปีนี่ล่ะ ลูกเพิ่นก็ 3-4 ขวบ อีน้อยๆ แต่ว่าตอนนี้เขาสิใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง หลังบ้านก็สิประมาณนี้ มีต้นไม้ มีสวน มีหยัง คือว่าล่ะพี่น้อง คนเฮาอยู่นำกันบ่ได้ เขาเจ้าก็เลิกกัน เรื่องในครอบครัวเฮาบ่รู้เนาะว่าเขาเจ้ามีอิหยัง สิแอบแอปเปิลให้เบิ่ง บ่ได้ลักเด้อจ้า แอบถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ดกคักบักแอปเปิล คนเฮามันอยู่นำกันบ่ได้มันก็ไปเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ แต่ว่าเพิ่นก็ยังอยู่สวิสอยู่ บ่รู้ว่าเพิ่นไปอยู่ไส บ่ค่อยได้เจอกันเลย เพิ่นคนเหนือ เชียงใหม่หรือเชียงรายนี่ล่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้ แต่ว่าก็ถือว่า คันแม่นเพิ่นอยู่นำกัน เพิ่นก็สิถือว่าเพิ่นโชคดีเด้พี่น้อง บ้านผัวเพิ่นก็มีบ้านเอง บ่ต้องเช่า บ่ต้องอันนี้ เฮ็ดงานก็เหลือเก็บ คือว่าล่ะ คนเฮามันบ่เข้าใจกันเนาะ เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่น แต่ว่าพูดถึงว่าคันได้สามีมีบ้านเองก็ถือว่าดีอะพี่น้อง ต้องลำบากเรื่องค่าเช่าบ้าน ค่านั้นค่านี้ เฮ็ดงานได้ก็เก็บ เสียก็แต่ภาษี ค่าเช่าบ้านก็บ่ต้องจั่งซี้นะ ก็ถือว่ามีฐานะ มีพี่น้องเข้ามาบ่นี่ สามคน พี่น้องจ๋า หมู่เจ้ากะ หลายผีสิหลอก สิย่างผ่านบ้านพ่อใหญ่อันนี้ บ่ฮู้ว่าลาวสิเห็นข้อยบ่ ข้อยก็บ่อยากทักลาวดอก <laughs> แต่ว่าบ่ผ่านทางนี้ก็จักสิผ่านทางใด ทางนี้มันใกล้นะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ เฮาก็เฮ็ดท่าบ่เห็นก็แล้วไป อันนี้โรงงาน โรงงานอิหยังบุพี่น้อง เป็นตึก เป็นโรงงาน มันเก่าละ โรงเหล็ก โรงเหล็ก โรงเก่าล่ะพี่น้อง ทางเทิงเป็นบ้านพัก มันเป็นหยังบุนี่ เป็นตึกเก่า ข้างล่างเป็นห้องใหญ่ ก็สิโรงงานเฮ็ดเหล็กนั่นล่ะ อันนี้ก็บ้านเช่า ย่างไปมีโกนบ่ไกล หากลับมาเฮ็ดงานตอนบ่าย ก็เลยไลฟ์ให้หมู่เจ้าเบิ่งนำ ลำบากเหลือแสน พู้นน่ะพี่น้อง ภูเขามืดจึมกึมอยู่ บ่รู้ว่าฝนสิตกบ่ บ่ตกดอกมั้ง อากาศไม่ดีเลย โอ้ แม่ใหญ่อันนี้พักอยู่นี่ตั่วซั้น โอ้ ไกลเติบอยู่ตั่วเลามาก็ได้ เราก็ลัดมาเหมือนกัน ไปเอามาก็อยู่ตึกใกล้ๆ กัน วิวพี่น้อง ก็จะประมาณนี้วิวเนาะ คันย่างไปทางพู้นมันอ้อมมันไกล คันลัดไปนี่มันสิใกล้กว่า คือสิบ่เห็นดอกพี่น้อง เพราะว่ามันเขาเจ้าเฮ็ดดีอยู่ เคียงฮั้วบัง บ่เห็นดอก เสียดีแล้ว สาวกาฬสินธุ์ก็บ่อยากเห็น เพิ่นสิว่าเฮาหยิ่งบ่ทักเพิ่น บ่อยากทัก บ้านคนชราเด้อพี่น้อง อยู่ข้างหน้านี่ โซนบ้านผู้เฒ่า ปิดอยู่พี่น้อง บ่อันนี้ปานใด โอเค อันนี้คือว่ามาร์ตินคิดเค เป็นโบสถ์พี่น้อง อันนี้ก็มาร์ตินโวเนนอันเตนเฮม บ้านคนชรา แล้วก็โบสถ์อยู่ใกล้ๆ สาวกาฬสินธุ์ตอนปีนั้นแม่ใหญ่ลาวเสีย แม่ของสาวกาฬสินธุ์ จักสิไปไส บ่มีหม่องไป มันโศก มันเศร้า มันเหงาใจแฮง สาวกาฬสินธุ์ก็มาในโบสถ์นี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าเปิดประตูไว้ สาวกาฬสินธุ์ก็เข้าไปนั่ง อธิษฐานขอพร ให้ใจมันสงบ อันนี้ฝั่งทางนี้บ้านคนชรา เพราะว่าอัน จักสิไปไสแหม สิไปวัดก็จักจั่งใดก็มาโบสถ์นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ย่างมาโบสถ์นี่ล่ะ เข้าไปนั่งอยู่ทางใน มันบ่มีวัดเนาะ เฮาก็มาโบสถ์นี่ล่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็เข้ามานี่ล่ะ ก็เข้าไปนั่ง แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้ห้ามดอกพี่น้อง เพราะประตูมันเปิดอยู่ ไปได้ เข้าไปนั่งสงบ ก็ดีเด้ล่ะพี่น้องนี่ ลางเทื่อก็มีเด็กน้อยนักเรียน มีอันนั้นนี่เข้ามา เดี๋ยวขากลับ คันบ่ทันค่ำ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิเข้าไปนั่งเล่นในหั้น เข้าไปแล้วมันก็สงบดีพี่น้อง มันเป็นโบสถ์ ต้นไม้ก็เขียวงาม ขอบคุณทั้ง 4 ล้านดวงใจด้วยพี่น้อง พู้นน่ะ ทางสาวกาฬสินธุ์ย่างมาว่าหั่นพู้นน่ะ ทางหลัง อันนี้บ้านคนชรา ตึกสีแดงๆ นี่ บ้านผู้เฒ่า บ้านผู้เฒ่า สิย่างไปห้างมิโกซั้นดอก มันใกล้ ทางลัดนี่ คันไปอีกทางหนึ่งมันไกล เดี๋ยวสิไปนั่งอยู่เก้าอี้หม่องนี้จักหน่อยก่อน มีเก้าอี้ให้นั่งพร้อมเด้ ออกมาข้างนอกก็มีชีวิตชีวาพี่น้อง อยู่แต่ในห้องหลายก็ห้องปูนเนาะ พี่น้องเบิ่ง หมู่เจ้าว่าต้นดอกอิหยังเหลืองๆ นี่ คล้ายๆ กับดอกอันฝิ่น แต่ว่าแม่นบ่สาวกาฬสินธุ์ก็บ่รู้คือกันดอก เขาเอิ้นดอกป๊อปปี้บ่ แต่ว่าหน่วยมันคือกันเลย นั่งเล่นจักหน่อยก่อนจั่งสิไปต่อ ขอบคุณทั้ง 2 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเด้อ เอาย่างมาก็บ่ไกล ตัวนี้ได้ 12 นาที สาวกาฬสินธุ์บ่ได้เอาขาตั้งมาดอก ตึกแดงๆ นั่นตึกอันนี้ พี่น้องเบิ่งผักหม มันแม่นผักหมหรือแม่นดอกไม้ก็บ่รู้ ยามนั้นมันเป็นดอกกันเป็น สาวกาฬสินธุ์ว่าผักหมหนามล่ะนี่ ใหญ่ๆ นี่ สนามหญ้า สนามหญ้าแต่ว่างาม เป็นสนามหญ้าดอกไม้ <laughs> ดอกอีหยังพี่น้อง หมู่เจ้ารู้จักบ่ดอกหยัง ดอกป๊อปปี้บ่ ดอกป๊อปปี้สีแดงเนาะ วิวงามเด้พี่น้องพุ้นนะ ภูเขารอบเด้ หม่องแถวสาวกาฬสินธุ์อยู่ ออกมาข้างนอกก็เป็นตาอยู่ วิวก็ประมาณนี้เนาะ ดอกป๊อปปี้ อันนั้นก็ตึกห้องแถวห้องเช่าเด้พี่น้อง สามแถวนั่น หนึ่ง สอง สาม หลายครอบครัว สามชั้น สามชั้น แต่ว่าแถวหนึ่งบ่รู้ว่าจักห้อง ครอบครัวใหญ่อยู่ เป็นตึกแถว เป็นห้องเช่านั่นล่ะ คอนโด <laughs> ห้องเช่าคอนโดประเทศนี้ ว่ามันไลฟ์โดนแล้ว หัวก็ได้ 3 นาทีหนึ่ง 14 นาที ย่างมา หัวฟูบ่มือ เอาผ้าพันคอมานำ ย้านมันหนาว มันคือจั่งลมๆ นี่ เลยเอาผ้าพันคอมานำ ไปหาย่างเล่น บ่รู้ว่าสิไปซื้อหยังคือกันล่ะ ออกมาหาย่างเล่นซะก่อน ขอบคุณทั้ง 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ลงมาคุยกันเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ สาวกาฬสินธุ์ขอบคุณมากมาย มาหาย่างเล่น มานั่งอยู่ข้างนี่ เห็นบ่นี่วิว ให้หมู่เจ้าเบิ่งวิวนี่ แลงยังสิย่างอีกรอบหนึ่ง มาหาเฮ็ดคลิปพร้อม มาไลฟ์สดพร้อม อยู่เลาะอ้อมแอ้มนี่ล่ะพี่น้อง อยู่เลาะหม่องอยู่นี่ล่ะ บ่ไกล <laughs> ขอบคุณเด้อ สองเลิฟ สองไลค์ 4 ล้านดวงใจ บ่ไกล อยู่หม่องใกล้ๆ นี่ล่ะ ย่างมา 10 กว่านาที 20 นาที แดดกำลังดี แต่ว่าอั่นขี้ปลาเทิงภูเขานั่นคือจั่งเป็นควันฮวนๆ อยู่ ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิฝนหรือมันสิเป็นนั่น เห็นพ่อใหญ่เลาว่า อั่น เบิดเดือนนี้ก็สิเข้าฤดูใบไม้เห็บเนาะ ใบไม้ร่วง ใบไม้เหลือง ใบไม้สีเหี่ยวแหม เลาว่าคันเบิดเดือนนี้ หน้าร้อนก็สิเบิด สิเบิดฤดูหน้าร้อน เอาเบิ่งสาวกาฬสินธุ์มันเบื่อเนาะ ชมวิวแหน่ พู้นน่ะ เอาชมวิวหมู่เจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ สิย่างไปเล่นห้างมิโกดอกพี่น้อง ออกข้างนอกแหน่ พอได้ถ่ายคลิปให้เจ้าเบิ่งวิวเบิ่งภาพนำแหน่ซั้นดอก ไปแต่ทางเก่าหลายหมู่เจ้าก็สิเบื่อ ก็ไปทางใหม่เรื่อยๆ แต่ว่าอ้อมแอ้มอยู่เลาะนี่ละ <laughs> บ่ไปไกลดอก คันไปไกลต้องขี่จักรยาน หรือคันสิไปต่างจังหวัดก็ต้องขึ้นรถไฟรถเมล์ไป คันสิไปหลายก็ไกลหลายก็ห่วงงาน ห่วงงาน ย้านนั่นบ่มีงาน มันกลับมาบ่ทัน ไป ไปต่อ นี่โบสถ์สีแดงๆ นี่ โบสถ์มา ไปต่อบัดเด้อ ผักอันนี้หลาย ผักพานสิงโตนี่ ว่าเบิดหน้าละ หน้าละก็ยังบ่เบิด พานสิงโต นี่แม่สาวกาฬสินธุ์ว่าแม่นผักห่มหนาม มันจะว่าบ่พี่น้อง ผักห่มหนามบ่นี่ ใช่ผักขมไหม แต่ว่าใดดอกมันก็แม่นผักห่มหนามนั่น พ่อใหญ่นั่นลาวเป็นฝรั่ง แต่ว่าลูกลาวออกผิวดำ หรือว่าลาวได้เมียผิวดำ หรือว่าลาวขอลูกมาเลี้ยง มีอยู่เด้พี่น้อง แบบว่า อั่น พวกฝรั่งน่ะ เขาเจ้าบ่มีลูก เขาเจ้าก็ไปเอาลูกคนเด็กน้อยคนผิวดำมาเลี้ยง เอามาเลี้ยงเป็นลูกเป็นเต้าแหม ผู้ลางคนเขาเจ้าบ่มีลูก เขาเจ้าอยากได้ลูก พ่อใหญ่อันนี้ได้สองคน บ่แม่นลูกเพิ่นนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าผิวออกเคิ่งๆ อยู่ สองคนเด็กน้อย บ่แม่นไปขอมาเลี้ยงดอก ลูกเพิ่นนั่นล่ะ เพราะว่าผิวเพิ่นออกมาเคิ่งๆ อยู่ เป็นทางลัดคนก็มาหลายเลยพี่น้อง อันสาวกาฬสินธุ์ไปอีกทางหนึ่งมันไกล ย่างอ้อม วิวก็งามอยู่ พุ้นป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดคนละป่าเด้อ บ่แม่นป่าเดียวกันเด้ หม่องนี้ก็ย่างไปแต่ว่าทางตัน <laughs> เห็นมีทางย่างไปแต่ว่าทางตันพะนะ ป่าข้าวโพด ภูเขา เบิ่งพี่น้อง มันจะเบิ่งภูเขามืดจึ่มกึมอยู่ ภูเขามันมืดแหม โอ้ย มันไฮไลท์บ่ได้ ภูเขามันมืดพี่น้อง มันอากาศ ข้อยก็เลยบ่แน่ใจ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เลยบ่กล้าไปไกล เทิงสิกลับมาเฮ็ดงานนำ พู้นสิไปห้างนั่น เห็นบ่นั่น ที่มีอันตึกเหลืองๆ ยาวๆ นั่น สิไปตึกนั่นล่ะ สิย่างไปหาเบิ่งของ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ซื้ออันเครื่องในไก่มาอบก็ดีเด้เนาะ มาเฮ็ดเครื่องในไก่ย่าง ปิ้งตับไก่เห็นไหม เครื่องในไก่ นี่พี่น้อง เขาว่าเขาเจ้าสิปลูกต้นชา เป็นชาธรรมชาตินี่ เป็นชาบ้านเขาเจ้า ชาลินเดอร์ แต่ว่าก็บ่รู้ว่า ย่างริมๆ เนี่ยพี่น้อง คนเขาขี่จักรยาน มันเป็นชาลินเดอร์นี่ ชาลินเดอร์ ว่าบ่ดกดอก ชาลินเดอร์ เป็นชาอันของบ้านเขาเจ้า แต่ว่าคนก็ไปซื้อคือกันล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนเขาเจ้าก็เก็บไปต้มกินสด ผู้ลางคนก็ไปซื้อสำเร็จ พุ้นทางย่างมาวิว จูงลูก ลูกขี่บ่ทัน มาเลย อันนี้ก็ดีเด้ล่ะพี่น้อง ลูกขี่ไป ยามแม่เมื่อยขากลับมาก็ได้ขี่นำลูก <laughs> บ่ต้องย่าง ไปพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ พุ้นหม่องรถหลายๆ พุ้นรวยๆ อยู่ สาวกาฬสินธุ์ก็สิเลยไปจักหน่อย ขากลับก็สิย่างกลับอ้อมอีกทางหนึ่ง พาย่างเลาะ เดินเลาะอ้อมแอ้ม ตึกสองตึกนั่นเป็นตึกคอนโดเด้พี่น้อง ที่แนมเห็นอยู่นั่น มีคนไทยคนหนึ่งเพิ่นได้ผัวอยู่นี่ล่ะ ผัวเพิ่นซื้อ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อว่าซั่น อยู่ชั้น 9 หรือชั้นใดนี่ล่ะ เป็นคอนโดเขาเฮ็ดขาย เพิ่นเคยเอิ้นไปบ้านเทื่อหนึ่งหรือสองเทื่อนี่ล่ะ วิวงามอยู่พี่น้อง วิวเทิงบ้านเพิ่นวิวดี แนมเห็นเมืองทูนเบิดเลย เพิ่นเป็นคนภาคใต้ พี่คนนั้นเคยเฮ็ดงานนำกัน ลาวเป็นคนใต้ หลบเขาก่อน จักรยานหลาย ทางย่างมา ทางเดินมา ห้างมิโกพุ้น ห้างขาวๆ พุ้น แนมเห็นหม่องสาวกาฬสินธุ์สิไป แต่ว่าย่างลัดไปนี่ได้ แล้วก็ย่างอ้อมขึ้นไปหั่นหน่อยหนึ่ง แต่ว่าขากลับ กลับอีกทางหนึ่ง แต่ว่าอันบ้านสาวกาฬสินธุ์ก็มีซุปเปอร์ มันเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์น้อยๆ บ่ใหญ่ แต่ว่าอันนี้มิโกนี่คือซุปเปอร์ใหญ่ คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าโลตัส โลตัสแมคโคร ก็สิประมาณนั้นล่ะ แต่ว่าอันนี้ชื่อเขาชื่อว่ามิโก ห้างมิโกร ย่างมาทางนี้มันสิเร็วกว่า ฮอดไว คันสิออกมาย่างได้ซุมื้อเด้พี่น้อง ถ้าอากาศดีนะ ลางเทื่อมันขึ้นอยู่กับว่าสาวกาฬสินธุ์น่ะ ความขี้คร้านมันหลาย <laughs> ความขี้คร้านหลาย ก็เลยลีลาจักหน่อย ย่างข้ามทางม้าลายพุ้นพี่น้อง วิว ข้ามก่อนรถมา เขาสิฮ้ายหัวเอา มันสิว่ามึงมาคุมถ่ายแต่อยู่นี่ มันสิว่า วิวงามอยู่เด้พี่น้อง พุ้น ทุ่งนาเอิดเติดพุ้นน่ะ ทางหมู่บ้านสาวกาฬสินธุ์ย่างมา อ๋อ เขาบ่มานี่ <laughs> นึกว่าเขาสิย่างมานี่ ซี้ล่ะพี่น้อง อันผู้มีลูกมีเต้าจักรยานเขาก็สิขี่ประมาณนั้น ผูกใส่หลัง พู้นทางย่างมาหมู่บ้าน ผูกใส่หลัง ผูกใส่อันจักรยาน ลากล้อแหม คันแม่นบ้านเฮาก็ว่าเอาล้อน้ำผูกใส่จักรยานให้ลูกนั่งแหม แต่ว่าอยู่นี่เขาเฮ็ดเป็นหม่องนั่ง เป็นอัน เขาเฮ็ดดีแหม เป็นหม่องนั่งเด็กน้อย แล้วก็มีกันฝนกันแดดให้พร้อมจั่งซี้แหม ก็เอาลูกขี่ไปได้สบาย ไปไกลๆ ก็ได้สบาย ต้นอีหยังวะพี่น้อง ต้นอันนี้เขาสาวกาฬสินธุ์ว่าอยู่เมืองไทยเฮาก็มีเด้ต้นอันนี้ จะว่าต้นอีหยังนี่ เบิ่งบ่ออก ว่ามันคือต้นอะไร เฮือนหลังนี้อยู่ผู้เดียวโดดๆ <laughs> ก็ดีเด้ล่ะพี่น้อง เจ้าเฮ็ดหนทางแยกแยะให้พร้อมเรียบร้อย เป็นตาฮักอยู่ หลังบ่ใหญ่ แต่ว่าใกล้ถนนก็จริง แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแนวกั้น เอาเฮ็ดแนวกั้นบ่ให้คนเห็น เวลานั่งกินนั่งดื่ม โอ้ย รถเมล์มาแล้ว ข้ามก่อน ข้ามก่อน มันสิฮ้ายหัวเอา มันสิว่า มาตั้งโดน มึงคือบ่ข้าม มันสิว่า แต่กี้ออกมาประจำพี่น้อง ซอยนี่มันสิมีอยู่ข้างหน้าเนี่ย มีแม่ใหญ่อันหนึ่งคนไทย ลาวเปิดร้านอาหารไทย <laughs> คนไทยก็สิมารวมกัน ก็สิมานั่งกินนั่งดื่มนั่งคุยกันม่วนกันกุ๊บอยู่แล้วนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นปิดไปแต่โดนละ ตึกนี้ก็บ่คันมีแต่กี้ อันนี้หัวก็สร้างใหม่ เป็นตึกแถวสร้างใหม่ก็ถือว่าใหญ่ หรูหรา หรูหราอยู่ ก็สิแพงล่ะพี่น้อง อาจจะแพง มาเด้อ ไปนำกันเรื่อยๆ บ้านหลังนี้ตะกี้ตอนสาวกาฬสินธุ์มา มันเป็นบ้านชาวนา เขาเจ้าเฮ็ดให้ เขาเจ้าบ่ได้ปรับปรุงพี่น้อง เขาเจ้าก็ปล่อยให้มันร้าง เป็นบ้านร้าง บัดนี้เขาเจ้าก็มาปรับปรุงใหม่ เปิดเป็นอีหยังบุ เป็นร้านอาหารหรือเป็นอีหยังเนี่ยบุ ให้คนเช่านะ ที่จริงแล้วมันเป็นบ้านชาวนาหลังบักใหญ่ คุณวิว สิไปก็ไปเด้อ อย่า อ๋อ เขาอยู่นี่ อย่าทำเป็นมาย่างเลาะๆ แหละๆ เด้อ <laughs> สิถ่ายคลิป <laughs> งามบ่พี่น้องบ้านหลังนี้ เขาฮอดมิโกะละ สาวกาฬสินธุ์กะสิ โอ้ย ขอบคุณทั้ง 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันใน 20 นาทีที่ไลฟ์อยู่ จักสิซื้อหยังแหน่ดอกพี่น้อง เนี่ยงามเด้พี่น้อง นี่เขาเจ้าเปิด สาวกาฬสินธุ์ว่ามันมีร้านอาหารนำ มันมี เขาเจ้าเฮ็ดให้คนเช่า แต่กี้มันเป็นห้างเลย เจ้าก็ปรับปรุงใหม่ ซ่อมแซมจั่งซี้นะ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้ นี่ห้าง MMMMM นี่ คือห้างมิโกะ ห้างใหญ่ ห้างใหญ่ เนี่ยตึกนี่พี่น้อง หม่องสาวกาฬสินธุ์ว่าเนี่ย ตึกนี่ตะกี้เป็นร้านอาหารไทยเพิ่นมาเช่าเนี่ย <laughs> เว้าใหม่คือใหม่ มันหลายปีละ ลาวเลิกไปโดนละ เจ้าก็เลยมาเช่าเฮ็ดแนวอื่นต่อ แต่กี้คนไทยมาม่วนสวดๆ อยู่นี่แหล้ว มีปาร์ตี้ มีนักร้องมา บัดนี้เขาเจ้ามาเช่าเป็นขายของ ขายพวกอันผัก พวกเม็ดผลไม้ นี่ละห้างมิโก แต่กี้โอ้ยเป็นร้านไทยมากันสวดๆ ม่วนอยู่นี่แหละ เพิ่นเอา ยามเพิ่นนั่นเชิญพระมาเฮ็ดบุญ คนสวดสวดอยู่ นี่ห้างมิโกะหม่องสาวกาฬสินธุ์สิมา โอ้ย จักหน่อยสิข้ามถนน ป้ายรถเมล์ก็อยู่นี่ พุ้นน่ะพี่น้อง วิวทางหลัง สาวกาฬสินธุ์สิลาลงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสิเข้าไปในห้างแล้ว